ดูดวงรายสัปดาห์ ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม ของคนเกิดวันพฤหัส โดยอาจารย์เน Naviforsuccess ก่อนอื่น ขอให้ความรู้เรื่องการนับวันก่อนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทยเรานับวันตามจันทรคติ คือนับจากพระอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกาถึงจะเป็นวันใหม่ ดังนั้นท่านไหนเกิดหลังเที่ยงคืน แต่ยังไม่ถึง 6 โมงเช้า ยังถือว่าเป็นวันก่อนหน้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัส คือคนที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันพฤหัส จนถึงตี 5:59 ของเช้าวันศุกร์ หากท่านไหนไม่แน่ใจ สามารถพิมพ์สอบถามด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ คนเกิดวันพฤหัส ด้านการงาน ในช่วงอาทิตย์นี้ จะเป็นช่วงที่จะมีงานใหม่ๆให้คุณต้องรับผิดชอบ ซึ่งคุณจะสามารถทำมันออกมาได้ดี ทำให้เป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้างในด้านความสามารถของคุณ คุณจะมีโอกาสก้าวหน้าในสายงานที่กำลังทำอยู่ ได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายในที่ทำงาน หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนตามความเหมาะสม แต่อาจต้องระวังไว้ด้วย เพราะมีโอกาสจะโดนหมั่นไส้ได้เช่นกัน สำหรับคนที่ทำธุรกิจของตัวเอง คุณอาจมีโครงการใหม่ หรือความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ ซึ่งมีโอกาสก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี รวมไปถึงคุณจะมีชื่อเสียงในสายงานของคุณ มีคนรู้จักองค์กรของคุณมากขึ้นด้วย ด้านการเงิน ในเรื่องการเงินนั้นช่วงนี้ยังมีเงินเข้ามาให้หมุนได้อย่างไม่ติดขัด อาจจะไม่ถึงกับลื่นไหลมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องการเงินในระยะนี้ หากว่าในอดีตคุณมีปัญหาเรื่องการเงินมาก่อน ก็แสดงว่าปัญหาเหล่านั้นจะค่อยๆบรรเทาลง ทำให้คุณคลายความกังวลได้สักพัก แต่อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งสร้างปัญหาใหม่ ด้วยการใช้เงินตามใจตัวเอง เพราะถึงแม้ว่าคุณจะหมุนเงินได้ทันท่วงทีก็ตาม แต่ก็จะทำให้การใช้เงินของคุณไม่เป็นระบบ และมีปัญหาตามมาได้อีกในอนาคต หากคุณทำธุรกิจของตัวเอง คุณอาจจะต้องรอบคอบในเรื่องเอกสารการเงินให้ดีด้วย ในคนที่คิดจะลงทุนอะไรใหม่ๆ ควรศึกษาหาความรู้ในสินทรัพย์ที่จะลงทุนให้ดีซะก่อน อย่าเพิ่งเชื่อตามคำแนะนำของคนที่คุณรู้จัก เพราะหากไม่มีความรู้ด้านการลงทุนมากพอ อาจจะเกิดการขาดทุนได้ ด้านโชคลาภการเสี่ยงโชค ช่วงนี้คุณจะยังไม่มีโชคลาภหรือลาภผลเกิดขึ้น หากมีเรื่องดีๆเข้ามา ก็จะเป็นเรื่องอื่นๆมากกว่า ด้านการเสี่ยงโชคยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะ ด้านความรัก เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสในเรื่องความรักครั้งใหม่ หากในอดีตคุณเคยผิดหวังมาก่อน ก็มีแนวโน้มว่าจะได้เจอคนที่เข้ามาทำให้หัวใจรู้สึกอบอุ่นอีกครั้ง สำหรับคนโสดจะมีโชคเรื่องความรัก เป็นช่วงเวลาที่เสน่ห์ในตัวคุณเปล่งประกายออกมา สำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักดี มีการเอาใจใส่กันและกัน และมีความคาดหวังที่จะคบกันไปให้ตลอดรอดฝั่ง นอกจากนี้ยังคิดที่จะผลักดันให้อีกฝ่ายประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆอีกด้วย สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว หากไม่ได้คุมกำเนิดจะมีโอกาสมีบุตร ด้านสุขภาพ ในช่วงนี้สุขภาพของคุณยังถือว่าไม่ค่อยน่าเป็นห่วง แต่ให้ระวังการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ อาจจะทำให้ป่วยเล็กๆน้อยๆได้ คนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง หรือกำลังเจ็บป่วยอยู่ จะมีการฟื้นตัวอย่างช้าๆ หากดูแลสุขภาพให้ดีก็จะหายป่วยอย่างแน่นอน เกร็ดเคล็ดลับมงคล สีมงคลเสริมโชคมีเสน่ห์ ได้แก่ สีแดง สีมงคลผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ ได้แก่ สีเขียว สีมงคลเสริมสุขภาพได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ สีดำสีม่วง ของที่เหมาะทำบุญเสริมดวง สบงจีวร หนังสือธรรมะ ตู้ยา โต๊ะหมู่ปูชา หมอนหนึ่งคู่ อาสนะ ควรทำทาน โรงพยาบาลสงฆ์ บริจาคข้าวสารเสื้อผ้าผ้าห่มกันหนาว พระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคล และเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางสมาธิ คาถาสวดบูชาพระประจำวันพฤหัส ชื่อคาถาฝนเสน่ห์ ท่องว่า พอสัมสัมวิสเทพอ สวดวันละ19จบ สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคล และเกิดโชคลาภแก่คุณ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ